สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher Nin นะคะ นี่ อันนี้เรามา เรากำลังจะไปเขาใหญ่นะคะกำลังจะไปปากช่อง เจอคันนี้จอดขายของอยู่นี่ คันนี้ต่อมาจากเอ่ออู่ช่างยุทธนะคะ สวยมากเลยอ่ะ เพิ่งเห็นตัวจริงครั้งแรกนะนี่ เป็น เอส เจ็ดร้อย ตู้ทึบ สวยนะ อันนี้เอามาขายอะไรนะคะ ขายอะไหล่แต่ง เป็นรถของร้านเก้าอะไหล่แต่ง โอ้สวยมาก คนอื่นเขาอาจจะรีวิวไปแล้วนะ แต่หนูเพิ่งเจอ วันนี้วันพุธรถเยอะมากเลย รถเกี่ยวข้าวโคตรเยอะเลย รถเกี่ยวข้าวไปอีสานเพียบ อ่า ไอ้เปิดตูด น่าจะเปิดได้ทุกประตูเลยมั้งนี่ โอ้ วัชราทรัพย์ปิโตรเลียมเจอบ่อย ไปไหนก็เจอ ไปเส้นไหนก็เจอวัชราทรัพย์ปิโตรเลียมเนี่ย รถพ่วงก็เยอะ วันนี้รถเยอะมากเลยอ่ะ วันพุธนั่นนี่ เส้นนี้เป็นเส้นไปกรุงเทพอ่ะ ฝั่งนี้ก็กลับบุรีรัมย์เอ่อคันนี้จอดอยู่ตรงข้ามปั๊มพีทีนะคะไอ้ปั๊มพีทีอยู่ตรงนี้ แล้วก็มันจะมีลานจอดรถพ่วงรถอะไรเต็มเลยอยู่ตรงนี้ ตอนที่ยังไม่ยกกล้องขึ้นมาถ่ายรถเกี่ยวข้าวโคตรเยอะ ตอนนี้ไม่มีรถเลย เมื่อกี้เอ่อรถหัวลากสีเขียวเขาบีบแตรให้ด้วยนะเขาน่าจะรู้จักเนี่ยเห็นกล้องบีบแตรโชว์สักหนึ่งแมตช์น่าจะขายได้อยู่แหละมั้งมาจอดขายอยู่แบบนี้มันก็มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเส้นเนี้ยมันก็มีรถบรรทุกวิ่งผ่านเยอะนะ เยอะ เยอะมากด้วย ไม่ใช่แค่เยอะธรรมดา รถกระบะก็บีบแตรนะ โอ้ยคันนี้สวยนี่ คันนี้เป็น น่าจะเป็น เอ่อ โดมิเนเตอร์ คิดว่า <laughs> วิกเตอร์ <laughs> อย่า นี่เขาบีบเลเซลเราหรือเปล่า เอ๊ะหลงตัวเอง รถเยอะมากเลย แต่ยังไม่เห็นรถเกี่ยวข้าวเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ฝั่งฝั่งอีสานก็จะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ รถเกี่ยวข้าวจากโซนภาคกลางก็กำลังทยอยไปเรื่อยๆ เยอะแล้วตอนเนี้ย รีบจับความเร็วนะคะ คันไหนขับเร็วโดน ใครที่ผ่านไปผ่านมาเส้นนี้ก็แวะอุดหนุนก้าวอะไหล่แต่งได้นะคะ น่าจะมาจอดหลายวันแล้วไม่รู้จะกลับบ้านวันไหนเลย อยู่นี่กี่วันแล้ว
หกวันครับ
จะกลับบ้านวันไหน
วันที่ยี่สิบเจ็ด
อ๋อ นึกว่าจะอยู่ต่ออีกหนึ่งเดือน กลับเดี๋ยวก็กลับแล้วนะวันที่ยี่สิบเจ็ด แล้วไปแล้วก็อาจจะกลับมาอีก โอ้โห รถบัสก็เยอะ อู้คันนี้อู้ คนอะไรนี่ อ่า ของกินแถวนี้ก็หาไม่ยากหรอกเพราะว่า ร้านอาหารแถวนี้เยอะนะคะ ร้านข้าวร้านอะไร ที่อาบน้ำก็มีเดินข้ามไปปั๊มพีทีก็อาบได้ รถเยอะไม่รู้จะมองตรงไหนแล้วเนี่ย มองซ้ายมองขวา อุดหนุนก่อนจอดก่อน แวะซื้อของก่อน แวะซื้อของแต่งก่อนค่ะ จอดก่อน <laughs> พยักหน้าให้เขาด้วยจอดก่อน ซื้อของก่อน ช่วยอุดหนุนหนูแน่ เฮ้ยนั่นไงคันสีเขียวด้วยนั่นกำลังออกจากปั๊มพีที เป็นหัวลากพื้นเรียบ โอ้ มีคนมาจอดแล้ว เฮ้ยมีคนมาซื้อของ <laughs> มีรถมาซื้อของแล้ว อ้าวทะเบียนบุรีรัมย์ด้วยคันนี้ คันนี้รถวิ่งอะไรเนี่ย อ้าว ไม่ลง ลงมาแล้ว ดีใจมีรถมาซื้อของแล้ว เย้ จอดอีก อันนี้มาซื้อ นวมหุ้มพวงมาลัย จอดก่อนค่ะ อ๋อ มาซื้อของร้านนี้บ่อยนะคะคันนี้ ไม่เห็นรถเกี่ยวข้าวเลย เมื่อกี้โอ้โหไปเป็น เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ลากโลเบตทีละสองคันสองคันสองคัน ถ้าถ้าเห็นเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บแสดงว่าเขาจะเลี้ยวมานี่แน่นอนเลย มาอีกค่ะ มาอุดหนุนเยอะๆค่ะ โอ้คันสีเขียวสวยมาก มองเห็นแต่ไกลเลย มีคันสีเขียวสวย โอ้ นี่คนแมคโคร โอ้ คันนี้สวยเลยดิ คันนี้สวยเลยนี่ เว้ย ตกใจหมดเลย โอ้ย อะไรอ่ะ <laughs> อันนี้มีขายทุกอย่างเลยนะนี่ ปิดนงปิดน่องแต่ก็มี กระฝาครอบ โอ้ ของแต่งทุกอย่างเลยอะ แต่มันต้อง มันมองไม่ค่อยเห็นน่ะ มองไกลๆอ่ะ ต้องใส่อะไรที่ให้มันโดดเด่นกว่านี้หน่อย เมื่อกี้เขาบอกอยู่ว่า พี่เขาบอกอยู่ว่า บางทีเขาก็ขับเลย มันต้องมองดีๆอ่ะ มันบังป้าย เนี่ย พอเรามองมาอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่ามันย้อนแสงด้วย อืม รถเกี่ยวข้าวหายหมดเลย มีแต่รถขับเร็วๆเลย เมื่อกี้กว่าจะกลับรถได้ แบบนานมาก คันนี้จะอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ใครผ่านไปมาเส้นนี้ก็แวะอุดหนุนเสี่ยน้อยได้ โอโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher Nin ด้วยนะคะ อืม